So many things have felt so wrong.
Because we do things differently.
Why are you doing this?
อย่างไอ้เรื่อง Speak No Evil เนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าตั้งใจว่าไปดูหนังที่มันเป็นหนังฆาตกรรมอ่ะเราใช้คำนี้เลยว่ามันไม่ make sense เลยพฤติกรรมต่างๆไม่ make sense สำหรับความเป็นคนเลยอ่ะพูดง่ายๆคือ
อ่า คนปกติไม่ทำหรือแม้กระทั่งฆาตกรเขาก็ไม่ทำแบบนี้
เราใช้ ไอ้ฆาตกรโอเคมันแปลกแค่ไหนก็ได้เพราะเป็นฆาตกรมันต้องสร้างความแตกต่างแต่คนที่ไปเผชิญหน้าแบบนั้นอ่ะยังไงก็หนี
ก็ไม่อยู่ยังไงก็ไม่มีทาง
ไม่อยู่ยังไงก็หนีมันไม่มีความเกรงใจกันแบบนั้นหรอกมันไม่มีทางที่จะรับได้กับพฤติกรรมไม่มีทางที่จะตอบสนองกับเหตุการณ์แบบนั้นด้วยวิธีการที่หนังมันนำเสนอยังไงกูก็เพ่นอ่ะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ละกันแต่หนังมันจบด้วยคำพูดของไอ้ตัวร้ายอ่ะที่มันถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับมันอะไรเงี้ยมันบอกว่าก็คุณยอมให้ผมทำอ่ะ
อ่า อืม
นี่คือประโยคที่เป็นคำตอบของหนังทั้งเรื่องเลยนะแล้วมันทำให้หนังเนี่ยมัน surreal ขึ้นมาทันทีเลยนะ
อ่า
เรายังมองว่าหนังมันเหมือนหนังมันหลุดไปจากหนังฆาตกรรมทันทีเลยเราไม่รู้ว่าเราเข้าใจถูกหรือว่าเข้าใจผิดนะแต่เรารู้สึกว่าพอประโยคนี้มันหลุดออกมามันทำให้เหมือนกับว่ามันเกินกว่าความเป็นหนังจิตวิทยาเกินกว่าความเป็นหนังฆาตกรรมแต่มันเป็น symbolic ของการเปรียบเทียบสังคมมนุษย์แล้วอะว่าเวลามนุษย์เราปล่อยให้สิ่งเลวร้ายมันเกิดขึ้นกับชีวิตเกิดขึ้นกับลูกหลานเกิดขึ้นกับคนรอบตัวมันเกิดจากการที่คุณยอมให้สิ่งชั่วร้ายมันเข้ามาในชีวิต
อืม
แค่นั้นเลยนี่คือคำตอบที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหลุดไปจากหนังฆาตกรรมว่ะแต่ถ้าคุณมองว่าเป็นหนังฆาตกรรมปุ๊บเนี่ยไม่ make sense ทันทีนี่คือไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์เวลาเผชิญหน้ากับภัยอันตรายจะทำตัวแบบนี้เป็นไปไม่ได้ยังไงคุณก็หนีเหมือนที่หนังฆาตกรรมทั่วไปเป็นเหมือนที่หนังฆาตกรโรคจิตเป็นแม้แต่การเจอผีเจอปีศาจด้วยสามัญสำนึกของเราคือเราต้องหนีเราต้องเอาตัวรอดแต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่เรารู้สึกได้ว่าตัวละครมันตกอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างแล้วพอมันมีคำตอบมันมีคำพูดนี้ขึ้นมาว่าเพราะคุณยอมให้มันเกิดขึ้นเพราะคุณยอมให้ผมทำแบบนี้
อ่า
กลายเป็นสัญลักษณ์ทันทีกลายเป็น symbolic ทันทีเหมือนเป็นโลกมนุษย์ปัจจุบันนี่แหละที่สิ่งชั่วร้ายมันเกิดขึ้น
อืม
ทั่วไปในสังคมเลยแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่ได้มีปีศาจขึ้นมาในโลกปัจจุบันนะแต่ความชั่วร้ายมันเกิดขึ้นจากการที่คนเรายอมยืนเฉยๆให้สิ่งชั่วร้ายมันเกิดขึ้นให้มันมีการถูกกระทำโดยที่คุณไม่หือมันเอง
อ่า
ถ้ามองในมุมสัญลักษณ์มุมในมอง symbolic แบบนั้นหนังแม่งเจ๋ง
อย่ายอมแบบ
ใช่คือไอ้คำว่าอย่ายอมนี่มันไกลกว่านั้นเลยนะไม่ใช่ว่าอย่ายอมคือสู้เอาชีวิตรอดไม่ใช่แค่นั้นนะ
อ่า
อย่ายอมให้ความชั่วร้ายเข้ามาหาคุณ อย่ายอมให้สิ่งแปลกปลอมสิ่งชั่วร้ายใหม่ๆเข้ามาเบียดเบียนคุณเข้ามาในครอบครัวคุณเข้ามาถึงลูกหลานของคุณคือมันชัดเจนมากว่าไอเด็กตัวละครเด็กเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทนว่านี่คือการส่งต่อความชั่วร้ายไปที่คนรุ่นเด็กที่ไม่มีทางสู้เด็กที่ไม่มีเสียงไม่แต่จะพูดก็พูดไม่ได้เพราะโดนตัดลิ้น
อา
โดนทำให้ไม่สามารถจะ ตอบโต้ได้ คนที่จะเป็นกำแพงเป็นเกราะป้องกันให้กับเยาวชนน่ะก็คือครอบครัวก็คือพ่อแม่
อืม
เรารู้สึกอย่างนี้ว่าถ้ามันเปรียบเทียบอย่างนั้นถ้ามันต้องการสื่อแบบนั้น หรือไม่รู้ว่าเราคิดมากเกินไปหรือเปล่านะ
อา
แต่ถ้ามันเล่ามุมมองนั้นแล้วใช้เหตุการณ์นี้เป็นตัวแทนน่ะเราจะรู้สึกว่านี่เป็นการเปรียบเทียบถึงสังคมบางอย่างแต่ว่า นั่นแหละ มันฉาบไปด้วยอารมณ์ของหนังที่เรายังมองว่าเกือบ 80% เราแทบจะกลายเป็นหนังฆาตกรรมหนังฆาตกรโรคจิตไปแล้วอ่ะ
เออ
แต่ว่าพอมันจบพอมันมีบทสรุปแบบนี้พอเราตีความมันแบบนี้แล้วกันน่ะมันก็ทำให้ความน่ากลัวของมันอ่ะมันมากกว่าที่หนังมันนำเสนอแต่มันเป็นความน่ากลัวที่เป็นบริบทที่เราคิดตามมันมากกว่า
คือคนสามีคุณพ่อเนี่ยก็อ่อนแอ
อืม
คือคุณแสดงความอ่อนแอออกมาชัดเจน
ใช่
ให้เขาเห็นเลย ซึ่งในทางหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเข้ามาได้เหมือนกันนะ คุณร้องไห้
ใช่
คุณให้เขาไป ทำอะไรกับคุณก็ได้ชวนคุณไปทำอะไรที่แบบ
โดนจูงจมูกอ่ะ
เออ ให้ทำอะไรก็ทำ
นั่นแหละในฐานะที่มันเป็นหนังจิตวิทยาหนังฆาตกรจิตวิทยาเนี่ยก็ถูกว่าคุณกำลังโดนควบคุมจากคนที่มีความเหนือกว่าทางความคิดทางจิตวิทยาบางอย่างแต่ถ้าคิดกลับกันในทาง symbolic มันก็คือคุณอ่อนแอคุณปล่อยให้ใครก็ไม่รู้มาชักนำมาชักจูงให้เผยธาตุแท้ให้เผยความอ่อนแอ เรียกว่าปลดเกราะตัวเองจนเปลือยอ่ะ
อา
จนไม่เหลืออะไรที่จะป้องกันตัวเองได้เลยอ่ะแล้วเขาก็เล่นงานคุณเต็มเหนียวคุณไม่สู้เลยด้วยซ้ำคุณ เอามือแนบตัวแล้วอ่ะคุณไม่ยกการ์ดเลยด้วยซ้ำไป นี่คือความน่ากลัวของภัยที่คุณ ยอมแพ้มันไม่ใช่แค่ยอมแพ้อย่างเดียวนะแต่คุณไม่คิดที่จะต่อต้านคุณปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะ
คือพูดอย่างนี้มันก็หมิ่นเหม่นะ หมายถึงว่าถ้าหนังพยายามจะบอกแบบนี้กับคนดูว่าคุณเองอย่ายอม แต่มันทำยังไงได้ มันเป็นการเตือนสติที่ดีเหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกหนังเรื่องนี้โหด แต่ว่ามันโหดในบทสรุปที่ไปจนสุดทาง worst case สุดท้ายอ่ะ worst case จริงๆอ่ะรับไม่ได้ ใช่เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยจะไปโทษเขาได้ไง แต่ว่าทำไงได้ มีหน้าที่เดียวคือคุณต้องแข็งแกร่งเท่านั้น แข็งแกร่งแบบอย่าได้ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอ แล้วก็อย่าให้ใครเข้ามา ใครเข้ามาต้องไม่เอา
คือมุมนี้น่าคิดนะเพราะว่าเราลองรู้สึกอย่างนี้ว่าเรามองอย่างนี้ถ้าหนังเรื่องนี้ถ้าไม่ได้คิดในแนวทางที่มันมีความหมายซ่อนเร้นน่ะความเป็นหนัง สยองขวัญ มันน่ากลัวมากเพราะว่า
อ่า
บทสรุปสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้มันน่ากลัวมากอย่างที่เราคุยกันว่าถ้าเราแทนตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะ มันหมดสิ้นหนทางมันน่ากลัวจริงๆตายคือตายตายทรมานด้วยทั้งทรมานทั้งร่างกายและทรมานทั้งจิตใจเป็นเหตุการณ์ที่หดหู่มาก แต่ในทางกลับกันถ้าในมุมของ symbolic ที่มันอยากจะสื่อ จริงๆน่ากลัวกว่านั้นอีก
อ่าเช่น
เพราะว่ามันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์เราแล้วแต่คุณไม่รู้ตัว
อืมอืมอืม
ความน่ากลัวภัยคุกคามความร้ายกาจความชั่วร้าย evil อ่ะมันเกิดขึ้นแล้วรอบตัวเราเลยแต่เราเหมือนตัวละครพวกนี้เราสู้ไม่ได้
อ่า อืม
เราไม่คิดจะสู้ด้วยเรายอมมันอยู่นะ แล้วผลลัพธ์มันไม่ใช่แค่ตัวเราเองไม่ใช่แค่ตัวเราตายแล้วจบ
อืม
ลูกหลานเราก็ต้องโดนรับกรรมด้วยคนรุ่นต่อไปก็ยังจมอยู่ในวังวนของความหายนะนี้เหมือนกัน
เพราะไอ้คำว่าเกรงใจมารยาทบางอย่าง
ถูกต้องการยอมนี่แหละการปล่อยให้มันเกิดขึ้นน่ะเราไม่รู้สิไม่รู้จะใช้คำไหนดีอ่ะ
เออมันใช้คำอื่นไม่ได้คือแบบ ให้มัน control เราอะมันแบบ
คือหนังเนี่ยมันใช้ตัวละครมาเป็นตัวแทนของ สิ่งที่เป็นนามธรรมเหล่านี้
อ่า
เรารู้สึกอย่างนี้นะคืออ่ะถ้าพูดถึงหนัง ผีหรือปีศาจมันก็จะ อีวิลโผล่มาเป็นซาตานเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นดลใจให้ทำชั่วสมมตินะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหนังเรื่องนี้ ครอบครัวผู้ร้ายเนี่ย มันเป็นเหมือนตัวแทนของซาตานอ่ะ
อืม
เขาควบคุมความคิดของคนอื่นเขาสอดแทรกความคิดลงไปในชีวิตของเพื่อนเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัว คือถ้าเทียบกันมันก็เหมือนที่แนวความคิดของคนที่จะทำชั่วมันเกิดจากอะไรไม่รู้อะแต่มีอะไรสักอย่างเป็นตัวสอดแนวความคิดชั่วๆเข้ามาในหัวคนตลอดเวลาทำให้คนทำชั่วเนี่ยมันอาจจะตีความอย่างนั้นก็ได้ไงแต่ว่าหนังมันพยายามจะหารูปธรรมให้กับสิ่งที่มันเป็นนามธรรมอะ
อ่า อืม
แล้วมันก็เกิดตัวละครเหล่านี้ขึ้นแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันว่า ถ้าเราพูดถึงในฐานะว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นมีเนื้อมีหนังเป็นคนจริงๆอ่ะมันก็ถือว่าแปลกพฤติกรรมมันก็จะแบบว่ะเกินจริงว่ะเว่อร์ว่ะ
พิลึกพิลั่นแม้กระทั่งไอ้ฝั่งเหยื่อเองเนี่ยก็ดูประหลาด
อืม
เหมือนจะมีหลักการบางอย่างคนเมียแต่ก็ถึงเวลามึงก็ควบคุมตัวเองไม่ได้มึงไปตวาดลูกตัวเองอะไรบางอย่างมึงก็ดูเหมือนคุณจะมีหลักแต่แบบคุณก็โดนอารมณ์ในช่วงนั้นมัน
โดนครอบงำเหมือนกัน
เขาทำงานกับคุณแล้วโอเคถ้าจะพูดกันในแง่ของมนุษยธรรมนะถ้าแง่ของหนังแบบเปิดมาแบบนี้ว่าเหตุการณ์ ความน่ากลัวการเป็นเหยื่อเนี่ยเกิดขึ้นได้หมายถึงว่าถ้าเขาพูดถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมเนี่ยมันก็พูดได้ว่า เรื่องนี้พยายามจะส่ง message ว่าแข็งแกร่งกันเถอะพวกเรา ซึ่งในความเป็นจริงโลกอาจจะทำไม่ได้ หนังเรื่องนี้อาจจะบอกว่ากันไว้ดีกว่าแก้ แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่มนุษย์ทุกคนจะทำได้ โอเคเราเข้าใจ แต่ว่าหนังพยายามเสนอแนวคิดนี้ซึ่งก็ดี หมายถึงว่าถ้าจะบอกว่า เฮ้ยเราไม่รู้หรอกหน้าตาของ worst case มันจะเลวร้ายขนาดเนี้ย ฉะนั้นหนังเรื่องนี้เอาให้ดูแล้ว เขาไปจนสุดท้ายเขาอาจจะทำเวอร์ไปเลยอะถึงขนาดในเรื่องนี้ให้ดูอะเหตุการณ์ตอนสุดท้ายที่ทั้งลูกและคู่สามีภรรยาเหยื่อเจอเนี่ยมันก็เนี่ย worst case เขาให้เห็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมัน รับไหวไหมล่ะ ถ้ารับไม่ไหวก็แข็งแกร่งกันเถอะพวกเรา
เรายังรู้สึกว่าเส้นบางๆของความรู้สึกเวลาเราดู หนังแนวเนี้ยคือบางเรื่องเราก็จะขีดเส้นทันทีเลยว่ามันเป็นหนังมันเป็นเหตุการณ์สมมุติ
อ่า
แต่หนังบางเรื่องแล้วกันมันจะให้ความรู้สึกว่า
มันจริง
เอ้ย ถ้าเป็นเราล่ะถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นจะทำยังไงแล้วเมื่อหนังมันไม่มีบทสรุปหรือไม่มีทางออก ที่คิดบวกอ่ะเราก็จะจมกับความรู้สึกนั้นเวลาเราดูจบ
อ่า ไปอีก จมไปอีก
ถูกต้องแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างนั้น
อืม
พอดูจบเราก็จะรู้สึก จมไปกับหนังว่าทางออกมันแย่มากอะไรเงี้ยอะไรอย่าง
มันโหดร้ายจริงๆเรื่องนี้เหมือนกันชื่อตรงตรงตัวผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยอยากให้ไปดูชื่อเรื่องว่า
ใช่ใช่ใช่
Compliance เรื่องนี้ Compliance เป็น
เรื่องนี้ยังไม่เคยดูเหมือนกัน
มันพูดเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละแล้วก็ทำงานอยู่ในร้านฟาสต์ฟู้ดแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นคือเธอเป็นพนักงานรับสายแบบสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะอะไรเงี้ยเริ่มเรื่องคือเปิดมาคือเธอก็มาทำงานตอนเช้าปกติแล้วก็เตรียมของรับสายผลปรากฏมีสายโทรเข้ามาแล้วก็คุกคามทางเพศเธอผ่านโทรศัพท์ เหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้มันรุนแรงทางจิตใจมากมันแบบคนดูจะอึดอัดอยู่ตลอดเวลาว่ามึงทำไปได้ยังไงจนเหมือนสุดท้ายหนังก็ให้เห็นว่า สุดท้ายน้องนี้โดนล่วงละเมิดจริงๆผ่านโทรศัพท์นี่แหละเรื่องนี้เหมือนเกิดจากเรื่องจริงด้วยมั้ง ซึ่งผมดูแล้วแบบมันหดหู่มากมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะมันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ
คือเรื่องนี้มันน่าสนใจนะคือพอพูดว่ามันมาจากเรื่องจริงนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะคือมันไม่ใช่เหตุการณ์สมมุติอีกต่อไปแล้วอะแล้วอีกอย่างคือเหมือนเราได้ยินข่าวเราเห็นอะไรก็ตามเนี่ยเวลาไม่เจอกับตัวเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
เออ
ไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกแต่อย่าลืมสิว่าเรื่องราวที่หนังจินตนาการให้เราดูเนี่ย มันมักจะมีที่มาจากความเป็นจริงบางอย่างเสมอนะ
อ่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเลวร้ายมันเกิดขึ้นมันโดนนำมาเล่าโดยภาพยนตร์นี่แหละที่จะทำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ความจริงที่น่ากลัวบางอย่างยิ่งคนดูสัมผัสได้ถึงความเลียวมากเท่าไหร่อ่ะหนังมันก็จะเข้าไปฝังอยู่ในใจของคนดูมากเท่านั้นละกัน
น่ากลัวมากๆเลยคือ เราไม่มีทางบอกได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นหรือแบบ เฮ้ยแล้วอย่างนี้ทำไง
มันเกิดขึ้นไม่ได้
มันเกิดขึ้น
คำถามนี้จะหายไปคือหนังบางเรื่องเราจะรู้สึกว่าไอ้แฟนตาซี
เออ เออ
ไกลตัวไกลตัวมากไม่มีทางเป็นไปได้
เออ
แต่หนังแนวเนี้ย หนังอย่าง Speak No Evil หรือ Compliance เนี่ย สุดท้ายแล้วเราจะรู้สึกว่า เอ้ยมันใกล้ตัวเราขึ้นมาเรื่อยๆว่ะ มันสามารถเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับเพื่อนเราเกิดขึ้นกับคนรู้จักเราได้ นี่คือความน่ากลัวอีกแบบหนึ่งไม่ใช่น่ากลัวที่เอามีดไล่ฆ่ากันไม่ใช่
เออ
แต่มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อเรารู้สึกได้ถึงภัยคุกคามที่มาถึงตัวตนของเราเองอ่ะ
อ่า อย่ารอจนมันมาถึงหน้าบ้านคุณ
ใช่นี่คือความน่ากลัวอีกแบบหนึ่ง
เราจะเลิกคิดอะไรเนี่ยพอดู Speak No Evil ใช่ไหมเราจะเลิกคิดเลยว่าก็แค่ไปบ้านเพื่อนไม่มีอะไร แล้วไม่เรา
คนแปลกหน้าไว้ใจได้
จะกล้าสอนลูกแบบนี้ไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนนิทานสอนใจวันหนึ่งนะแบบว่าพอคุณดู Speak No Evil คุณรู้สึกว่าก็ไม่ได้ว่าปลอดภัยขนาดนั้นนะ
อืม
ดู Compliance ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เกิดขึ้นได้นะเว้ยมึงระวังพวกโทรศัพท์พวกนี้อย่าไปอะไรกับมันอะไรเงี้ย
call center กันแนวนี้
เออ
มันก็ใช้จิตวิทยาใช้แค่คำพูดหลอกคนคิดดูแล้วกัน
เออเออใช่เราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไงจะมีคนมาโดนหลอกเพราะ call center โดนหลอกให้ไปกดตังค์แล้วบ้า
แต่เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงด้วยมันน่ากลัวอย่างนี้นี่เองหนังพวกนี้จริงๆไม่ใช่หนังที่ดูเพื่อความบันเทิงแล้วนะ
เออ เออ เออมันจัดระเบียบยากเหมือนกันนะต้องแยกก่อนนะไอ้พวกเจสันเฟดดี้พวกไอ้สครีมอะไรพวกนั้นอะแยกไปเลยนะอันนี้นี่ถ้าจะเรียกตัวเองว่าเป็น
อ่า
thriller เขาคือ thriller อีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่ง
อีกรูปแบบหนึ่งใช่ใช่ใช่
อีกเลเวล มันคนละเรื่องกัน และ message ที่จะสื่อมันไม่ใช่จะสื่อแบบพวกนั้นสื่อนะมันจริงจังกว่านั้นมัน 4DX กว่านั้น
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรายังรู้สึกว่าหนังพวกเนี้ย เรารู้สึกว่าต้องทำใจก่อนดูอ่ะ
อ่า
ส่วนหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าที่เรารีวิวแล้วเราให้คะแนนน้อยอ่ะ เพราะเราไม่พร้อมที่จะไปรับรู้เรื่องราวเหล่านี้นะยังไม่ได้เตรียมใจมากพอที่จะไปรับความสยองขวัญนะแบบนี้ด้วยนะความน่ากลัวแบบนี้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งใจหรือว่าเตรียมใจ
อ่าอ่า
ว่าอยากจะสำรวจความคิดตัวเองอยากจะสำรวจความชั่วร้ายของโลกมนุษย์เนี่ย
โอ้มันเออเออเออใช่ใช่เลย
เราอาจจะพร้อมที่จะดูกับมันแล้วให้คะแนนมันได้มากกว่านี้ก็ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ในจังหวะที่เราไม่พร้อมไม่ได้เตรียมใจขนาดนี้เรารู้สึกหดหู่ทันที
ไอ้หนังพวกที่เราดูกันน่ะมัน thriller บันเทิงเราจะสัมผัสได้ว่าผู้ใหญ่อยากทำอะไรให้เรากลัวเพื่อให้เราแบบเราแวดระวังอะไรเงี้ยแบบเขียนเสือให้วัวกลัว
อืม อืม
อันเนี้ยเข้าไปในกระดูกเลยมึงกลัวเลยแบบเออไม่น่ากลัว
อืม คือพวกนั้นดูแล้วสนุกตื่นเต้นเออ
เออเออตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนขึ้นรถไฟเหาะ
ใช่แต่พวกนี้
แหมสนุกเลยสิออกโรงมากระดีกระดา
ดูแล้วน่ากลัวดูแล้วหดหู่ดูแล้วเรียกว่าฝังอยู่ในจิตใจเรามากกว่า
เออ ลองเอาฉายสองโรงพร้อมกันนะฉายไอ้พวกชักกงชักกี้พวกเฟดดี้พวกสกรีมพวกอะไรเงี้ยนะโรงหนึ่งแล้วฉายพวกเนี้ยเดินออกโรงมาไอ้พวกนั้นไอ้
อ่า
ไอ้ฝั่งนี้
จริงจริงจริงพวกที่เดินออกมาคอตกออกมาแน่นอนอ่ะ
เดินคอตก คอตกป๊อปคอร์นนี่ยังเต็มอยู่เลยนะกินไม่ลงอย่างนั้นเลยหนังไทยนี้เออว่ะไม่คิดว่าจะเจอหนังแบบนี้เหมือนกันนะ มันแรงมากนะแรงมากนะตอนสุดท้ายนี่ Speak No Evil แรงมากนะไม่คิดว่าอยู่ดีจะมีหนังในโรงบ้านเราเอาหนังที่ซีนอย่างนี้มาฉายนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม จริงเพราะว่าหนังแนวนี้ปกติต้องหาดูยากอ่ะต้องเสาะหากันเยอะอะกว่าจะเจอแล้วยิ่งเป็นหนังยุโรปด้วยนะมันไม่ใช่หาง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะหาดูยากแล้วล่ะลงน้อยเหลือเกินไม่รู้เหมือนกันนะถ้า
เออ เออเออเออ
มันลงสตรีมมิ่งหรืออะไรเงี้ยมีโอกาสก็ลองพิสูจน์ตัวเองก็ได้นะว่าคุณจะสัมผัสกับหนังแนวนี้ได้ มากน้อยแค่ไหนหรือจะเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนก็ได้นะ
เออ
เป็นการดูเพื่อพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่ดูเพื่อว่ารู้สึกว่าหนังมันสนุกหรือดีแค่ไหน
แล้วก็คนที่จะดูหนังเพื่อที่จะ พูดคุย รู้สึกว่าในหนังมี message อะไรอะ ถ้าคุณอยากเอาเรื่องพวกเนี้ยไปศึกษาไปเป็นอะไรที่พูดคุยต่อได้เป็นเคสกรณีศึกษาเป็นอะไรเงี้ย หนังพวกเนี้ยคือซอสเลย
อืม
ซอสเลยหนังที่คุณจะได้พูดได้อย่างเต็มปากว่านี่แหละคือความอันตราย นี่แหละคือความน่ากลัว
อืม